เรื่องปัญหาไทยกัมพูชา
ค่ะ
เรื่องชายแดนทีนี้มันก็มีเรื่องของระดับผู้นำมีเรื่องของคลิปหลุดกันมา
อืม ค่ะ อืม
มองทีละมิติฮะเอามิติทางการเมืองก่อน
ค่ะ
มีกระแสกดดันนายกรัฐมนตรีแพทองธารไม่ลาออกก็ยุบสภา
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
เพื่อที่จะผนึกกำลังเอาไว้
ก็ไม่มีปฏิกิริยาแต่ดูเหมือนว่านายกก็จะเดินหน้า
กำลังเอาไว้เช่นกันค่ะ
ทำงานในตำแหน่งต่อไป
เพราะว่า
ค่ะ
สังเกตดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็ไป
วันนี้เองค่ะ
อืม
เชื่อมความสัมพันธ์กับทางกองทัพ
ภาคส่วนนะคะ ได้
ค่ะ
อะไรเป็นที่เรียบร้อยแต่ในเชิงการเมืองเนี่ยตอนนี้
สรุปว่า มันเป็น ภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ
ทางรวมไทยสร้างชาติจะเป็นตัวแปรสำคัญ
อันนี้คือภัย
ค่ะ
นะฮะกลุ่มของคุณพีรพันธ์สิบแปดเสียงกลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่น
อืม ค่ะ
อีกสิบแปดเสียง
ค่ะ
คุณพีรพันธ์บอกถ้าไม่ลาออกไม่เปลี่ยนตัวนายกเดี๋ยวจะ move ออกมาแล้ว
ค่ะ
จะอยู่ค้านแล้ว
อืม
แบบนี้ก็ยังไม่มีไม่มีท่าทีที่แต่มันมีข่าวลือว่าการนำเรื่องไปเสนอการเปลี่ยนตัวนายกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นายกอุ๊งอิ๊ง
อืม
บอกเดี๋ยวจะลาออกนะ
ค่ะ แต่รอก่อน
หลัง อารอก่อน
ค่ะ
หลังงบประมาณปีหกเก้าผ่านสภา
อืม
อันนี้เป็นข่าวลือต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะวันนี้จริงๆเพื่อไทยก็ตอบประเด็นนี้แล้วเดี๋ยวรอตามกันนะครับ
ค่ะ
ประเด็นสำคัญคือรวมไทยสร้างชาติสิบแปดเสียงของกลุ่มคุณพีรพันธ์เนี่ยจะเอายังไงต่อ
ค่ะ
เพราะหลังจากยื่นข้อเสนอไปแล้วเรียบร้อยแล้วบอกพร้อมถอน
ค่ะ
วันนี้ก็ยังไม่มีปฏิกิริยานะครับว่าสุดท้ายจะตัดสินใจอะไรอย่างไร
ค่ะ
มีแค่รายงานข่าวว่าก็คงยืนยันข้อเสนอเดิมคือถ้าไม่เปลี่ยนตัวนายกก็พร้อมที่จะ
อืม
move ออกมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกลุ่มคุณพีรพันธ์สิบแปดเสียงเนี่ยนะจากทั้งหมดในพรรคเนี้ยสามสิบหกเสียง
ค่ะ
ออกมาปุ๊บมันก็ย่อมมีผลกระทบกับทางพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
หมายความว่าเสียงจะไม่ถึงกึ่งหนึ่ง
อืม
คุณจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ค่ะ
นะฮะขาดไปห้าเสียงอะ
อืม
ยกเว้นว่าไปพูดคุยเจราจาต้าอวยเหมือนกับดึงคนอื่นดึงฝ่ายค้าน
ค่ะ ไปดูทางอื่นมา
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกดูดหรืองูเห่า
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นว่าตกไปทำตรงนี้เรียบร้อย
ค่ะ
นะฮะเมื่อกลางวันได้นำเสนอไปแล้วมีกลุ่มไหนอยู่ในเป้าหมายบ้าง
อ่า
อยากให้คุณย้อนกลับไปดูหน่อยฮะสมการตัวเลขทางการเมืองที่ตอนนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่รวมคุณพีรพันธ์
อืม
เอาเฉพาะคุณอนุทินออกมาก่อนภูมิใจไทยออกมาก่อนรัฐบาลก็จะเหลือสองหกหนึ่ง
ค่ะ
ค้านจะเป็นสองสามสี่
ค่ะ
สองหกหนึ่งเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งมาอยู่สิบสามเสียง
ค่ะ
กึ่งหนึ่งตอนนี้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบแปดนะครับ
อืม
จากสสทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ค่ะ
อันนี้กรณีที่คุณอนุทินออกมาพรรคเดียว
ค่ะ ก็ถือว่าปริ่มน้ำแล้วนะ
ปิ่มน้ำสิบสามเสียงเกินครึ่งมาแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับยังไม่รวมพวกดูดเดินเลยนะ
อืม
กรณีรวมไทยสร้างชาติคุณผู้ชมดูบรรทัดที่สองฝั่งซ้ายมีอยู่สามสิบหกเสียง
ค่ะ อ่า
แน่นอนพรรคนี้เขาแตกไปสองก๊ก
ค่ะ
ก๊กละสิบแปดเสียง
ค่ะ
ถ้ากลุ่มคุณพีรพันธ์ออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ โดยที่คุณกลุ่มคุณสุชาติชมกลิ่นยังหนุนรัฐบาลอยู่โอเคละ
ค่ะ
ในในนามเนี่ยเขาก็ออกมาด้วยกันแหละ
อืม
แต่เวลายกมือโหวตยกมืออะไรแบบนี้เขาก็จะหนุนรัฐบาลใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีอยู่ในมือนะครับถ้ากลุ่มคุณพีรพันธ์ออกมานะ ก็จะมีอยู่ในมือ สอง ร้อยหกสิบเอ็ด อ่าขออภัยสองร้อยสี่สิบสามเสียง
ค่ะ
นะครับสองร้อยสี่สิบสามเสียงจากสองร้อยหกสิบเอ็ด
ก็ขาดสิ
ก็ขาดสิเพราะครึ่งหนึ่งมันสองร้อยสี่สิบแปด
ค่ะ อืม
ขาดไปห้าเสียง
ค่ะ
อันนี้นะฮะจะเป็นตัวแปรสำคัญว่ารัฐบาลเนี่ยจะยังไงต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีกระแสไปจีบกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เดี๋ยวรอความชัดเจน
ค่ะ
นะฮะแต่ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่มันลือออกมานะฮะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่คุณพีรพันธ์ได้ไปพบนายกเนี่ยเพื่อแจ้งมตินะฮะขอให้นายกนั้นลาออกเปลี่ยนตัวนายก ไอ้ข่าวลือที่ว่าเนี่ยมันคือนายกขอให้ผ่านการลง เขาเรียกลงมติร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปีหกเก้าก่อนในวาระที่สามอันนี้จะตัดสินใจลาออกนะครับ ถ้าไปดูการพิจารณาพรบงบประมาณตอนนี้ กำลังอยู่ในชั้นกรรมาธิการ
ค่ะ
ผ่านวาระแรกไปแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะผ่านทั้งหมดถึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมเนี่ยแปดกันยายน
ค่ะ อืม
แปดกันยายนนะครับเนี่ยแหละฮะก็เป็นข่าวลือออกมาว่าจะเป็นไปได้หรือไม่
ค่ะ อืม
ที่นายกจะตัดสินใจแบบนี้ คอการเมืองเขาบอกมันก็เป็นไปได้ยากนะ
ค่ะ
เออแต่การรองงบประมาณผ่านเนี่ยแน่นอนมันก็เหมือนกับวางเป้าหมายทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วงบประมาณใช้จ่ายของกระทรวงต่างๆนะครับเนี่ยฮะการเมืองยังไม่นิ่งแต่ดูเหมือนว่าวันนี้
อืม ค่ะ
ดูจะไม่สนกลุ่มคุณพีรพันธ์นะ
อืม
วันนี้มีเอกสารสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาลงนามโดยนายกรัฐมนตรีเอกสารนี้เป็นการแบ่งงานให้กับรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับ
แต่ทำให้ให้รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะการแบ่งงานเนี้ย
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการแบ่งงานมีใครบ้าง
ค่ะ
มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยดูกลาโหมมหาดไทยยุติธรรมอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
หน่วยงานความมั่นคงนะ
อืม
มีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
ดูกระทรวงต่างประเทศท่องเที่ยวกีฬาคมนาคมแรงงานวัฒนธรรมสำนักปลัด
ค่ะ
นะฮะอีกคนหนึ่งคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
ค่ะ
ดูอุดมศึกษาศึกษาธิการดีอีทรัพยากรสาธารณสุขอะไรแบบนี้
ค่ะ
ทำไมไม่มีชื่อรองนายกอีกคนนึง
คุณพีรพันธ์
หายไปไหน
ไม่มีชื่อนี้
ไม่มีชื่อนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าไปก็ไปหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่สนไม่แคร์หรือเปล่านี่เขาเรียกว่าเกมวัดกันคนละหมัดเหมือนกันนะ
อืมค่ะ
อันนี้น่าสนใจนะฮะ
อันนี้ก็น่าสนใจจริงๆ แล้วก็หลายคนก็แอบตกใจ ไม่รู้ว่าทางด้านของคุณพีรพันธ์ได้เห็นแบบนี้แล้วท่านจะรู้สึกยังไงบ้างอะนะ
อืมอืมอืม
ส่วนเรื่องของการตัดสินใจก่อนหน้านี้ของพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งมันอาจจะเกิดเรื่องของจุดเปลี่ยนทางการเมือง
ใช่ครับ
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันพอสมควรนะคะคุณผู้ชมคะ หนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของอดีตสวค่ะ คุณรจนาโตสิตระกูล ได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก แล้วระบุว่ามันเป็นจดหมายเปิดผนึกถึงนายพีรพันธ์
เวลากดดันแหละ
เป็นการกดดันนะ
อืม
แล้วก็จริงๆเป็นคำที่สวยงาม แต่เป็นสวยงามที่เจ็บจี๊ดพอสมควร
ครับ
บอกว่าโบราณท่านว่าระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน
อืม
กรณีของท่านแล้วก็ทางด้านของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ได้ชื่อว่าเป็นพรรคของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เช่นกัน
อืม
แม้ท่านและก็รัฐมนตรีของพรรคจะได้สร้างผลงานในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลให้เป็นที่ชื่นชมของประชาชนมามากเพียงใด
ครับ
แต่ว่าเวลานับจากนี้อีกไม่กี่วัน มันจะเป็นข้อพิสูจน์ว่าท่านแล้วก็ทางพรรคจะยืนหยัดอยู่ร่วมกับรวมไทย สร้างประวัติศาสตร์ชาติให้กับผู้คนได้จดจำในฐานะรัฐบุรุษหรือว่าเป็นพรรคที่อ้างชาติแล้วก็พายเรือให้กับกลุ่มคนขายชาตินั่งต่อไปให้คนไทยสาปแช่งไปชั่วลูกชั่วหลาน
ครับ
ดิฉันจะไม่เป็นผู้ตัดสินแต่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเสียงสวรรค์ของประชาชนนั่นแหละที่จะเป็นคนตัดสินและจดจำท่านและพรรคของท่านในฐานะรัฐบุรุษหรือว่าผู้สมคบรัฐบาลไส้ศึกทำลายชาติ
โอ้โหนี่แรง
อืม
แรงไม่ตัดสินด้วยให้ไปคิดเอง ให้กลุ่มคุณพีรพันธ์ไปคิดเอง
ค่ะ
ว่าจะเอายังไงดี
อีกท่านหนึ่งก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ก็มาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะนั่นก็คือทางด้านของนายบุญยอดสุขสินไทยซึ่งก็เป็นอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ก็มีการโพสต์ทางด้านของ Facebook ตั้งคำถามละค่ะแต่ว่าตั้งคำถามไปถึงพรรคประชาธิปัตย์เนาะ
ครับ
เรื่องของบอกว่าก่อนหน้านี้มีมติสนับสนุนรัฐบาลว่าเป็นไปตามข้อบังคับของพรรคในข้อ เก้าสิบสี่ แล้วหรือไม่อย่างไร
อืม
มีการยกตัวอย่างด้วยค่ะว่าข้อบังคับพรรคเนี่ยที่ระบุว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะร่วมหรือจะถอนจะต้องมีการประชุมกรรมาธิการบริหารแล้วก็สสในขณะนั้น
แต่แต่ครั้งที่ผ่านมาประชุมแค่กรรมการบริหารไง ไม่มีสสเข้าร่วมไง
ค่ะ นั่นไงคะ
มติออกมาสิบเก้าต่อเจ็ด
ก็เป็นการหารือกันจริงๆ
อืม แต่จะผิดข้อบังคับพรรคหรือเปล่า
มันมันผิดหรือเปล่ามันไม่ใช่มติหรือเปล่าแล้วคุณจะไปต่อรองตำแหน่งอะไรกับใครต่อได้ยังไง
เออ อืม รายงานข่าวบอกตอนนี้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> เอออันนี้ก็ไม่ทราบนะเดี๋ยวรอความชัดเจนนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรามาดูเรื่องจุดเสี่ยงของของท่านนายก ถ้าวิเคราะห์ดูเนี่ยมันจะมีอยู่ สองสาม ประเด็นหนึ่งก็คือจำนวนสสอย่างที่อธิบายให้ฟังไปตอนต้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนี่ไปแน่ๆถูกไหมครับเจอกฎหมายสำคัญเข้าไปจบเลย
อืม ค่ะ
ยกมือไม่ผ่านแบบนี้โดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงิน
อืม ค่ะ
สองคืออะไรฮะสองคืออ่ะการตัดสินใจของพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติหรืออะไรก็ตามแล้วก็ดูดไม่ได้ก็จบ
อืม
นะครับสามคือนิติสงครามครับ
อืม
ที่เขาเรียกคำว่านิติสงครามคืออะไรท่านนายกโดนฟ้องร้องหลายคดีนะ
ค่ะ
นะครับโดนฟ้องร้องหลายคดีแต่เขาบอกว่าสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือโดยทางวุฒิสภา
ค่ะ
ที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ดูเรื่องของจริยธรรม
อืม
อันนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นจุดสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับ คุณว่าสามประเด็นไหนยังไงอันนี้ก็ต้องรอดู
ค่ะ อืม
แล้วคุณเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ไหมล่ะ ก็ต้องเอามาเหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะ
นะฮะพี่ฟองฮะคุณฟองสนานจามรจันทร์นี่นะครับก็ออกมาพูดเขียนในคอลัมน์แม่หมอสมัครเล่นวิเคราะห์ดวงนายกจริงๆคือยาวมาก
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่อดีตปัจจุบันรวมถึงอนาคตนะครับผมตัดมาบางช่วงบางตอนแล้วกันคุณผู้ชมฮะเนี่ยแกกลางพื้นดวงแบบนี้เลยนะครับว่าท่านนายกเกิด ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมคือวันเกิดปีตั้งแต่ปี หกเจ็ด ถึงปีนี้เนี่ย อาจจะมีลาภมาก
อืม
จะมีลาภมากก็โอเคมันตั้งแต่ช่วงปีก่อนใช่ไหมก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ได้ได้ดีก็เพราะปาก
ค่ะ
แต่ปากก็ทำให้มีปัญหาเหมือนกันไง
ก็เสียเพราะปากเหมือนกัน
ก็เสียเพราะปากเหมือนกัน
ค่ะ
สุดท้าย คุณฟองสนานบอกมันก็เกิดขึ้นจริงก็คือคลิปเสียง
ค่ะ
ที่สมเด็จฮุนเซนหลุดออกมาแบบนี้
อืม
คุยกันที่ลับเอามาเปิดในที่แจ้งนี่นะฮะแล้วเกิดขึ้นขณะพระเสาจรแล้วเกณฑ์เรื่องพระเสาจรเนี่ยมันจะไปถึงยี่สิบสามสิงหาคมปีหกแปดหลังวันเกิดนายกนะครับระยะต่อไปอ่าเนี่ยเมื่อกี้ตั้งแต่อันนี้คือปัจจุบันนะ
ค่ะ อืม
ระยะต่อไปคืออนาคตนะ
ค่ะ
สองถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมปีนี้
อืม
ดาวตัวแทนบารมีเขาเรียกดาวเดชอ่ะคือพระศุกร์ก็ยังคงตรึงกับคู่ศัตรูคือพระเสาร์ ปกติแล้วเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันอาจจะมีการพลัดพรากสูญเสีย
ค่ะ
แล้วก็มองไปเรื่องตำแหน่งได้นะครับ
อืม
หน้าที่ดวงในดวงชะตาเกิดขึ้นลักษณะคือขมขื่น
ค่ะ
หรือจำใจจากนะครับ
อืม
ระหว่างวันเกิดยี่สิบเอ็ดสิงหาคมปีนี้ถึงวันเกิดปีหน้าถึงปีหกเก้ามีโอกาสตกจากตำแหน่งตลอด
ค่ะ
เพราะดาวเดชเดิมเป็นกาลกินีนะครับตามโฉลกสรุปอย่างนี้ครับ ขวากหนามมีเป็นระยะในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
อืม
ตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ยาวต่อเนื่องจนไปถึงสิงหาคมปีหน้า
ค่ะ ยาวนะ
ยาวนะฮะ
ยาวนะ
นี่นี่นี่
อ่ะ
ก็เป็นดวงของนายกรัฐมนตรีตามที่คุณฟองสนานได้วิเคราะห์เอาไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะอ่ะแต่ว่าไม่รู้แหละนะว่าจะลงจากตำแหน่งด้วยการลาออกอย่างที่หลายคนอยากจะให้ลาออกหรือว่าจะเป็นการยุบสภาแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีข่าวหรือว่าอาจจะมีการลาออก
อืม อืม อืม
แต่ว่าจะลาออกหลังจากเรื่องของพรบงบประมาณปีหกเก้าใช่ไหมคะตอนนี้ทางด้านของพรรคเพื่อไทยค่ะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายสุรวงศ์เทียนทองก็ออกมายืนยันแล้วว่าข่าวลือ
ครับ ไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ยุบ
ไม่ยุบ
อยู่ครบวาระ
เพราะว่าจะต้องทำงานเพื่อประเทศประเทศชาติแล้วตอนนี้ประเทศเองก็คือมีปัญหามากมาย
อืม
การออกการยุบสภามันก็ไม่ใช่เป็นทางที่ดีอยู่แล้ว
แสดงว่ามั่นใจ
มั่นใจ
เรื่องเสียงที่จะอยู่
ว่าจะสามารถไปต่อได้นะก็ไม่รู้ว่าจะมีดีลอะไรกันก่อนหน้านี้หรือว่าหลังจากนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่ายืนยันว่าสิ่งที่มันมีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ว่านายกไปรับปากรับคำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลาออกนะแต่ว่าขอเวลาสักหน่อยนึงไม่เป็นความจริงค่ะเพราะว่านายกรัฐมนตรีได้ยืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าจะแก้ไขวิกฤตต่างๆของประเทศที่ตอนนี้เรากำลังเผชิญอยู่จะทำเต็มความสามารถเลยรัฐบาลยังคงมุ่งใช้ช่วงเวลาที่เหลือและจะอยู่จนครบวาระด้วยนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
คือจะมีการผลักดันนโยบายที่มีการวางไว้ก่อนหน้านี้ให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมคือทั้งหมดทั้งมวลเป็นเหตุผลที่รัฐบาลยืนยันจะทำหน้าที่แล้วก็ทำงานต่อไม่ลาออกไม่ยุบสภาเป้าหมายของเราคือการเร่งแก้ไขปัญหาให้จบและก็ให้นโยบายทุกอย่างเกิดขึ้นจริงๆอยากจะวิงวอนด้วยใครที่ไปโพสต์ข้อความลักษณะแบบนี้ว่านายกลาองลาออกอะไรแบบนี้
อืม อืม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 
คือ คำนึงหน่อยผลประโยชน์ของประเทศชาติเอาให้เป็นหลัก
ครับ อืม
อย่าเอาแบบสนุก
ครับ
เนาะเขาว่ามาแบบนี้
ก็ยืนยันชัดเจนกับทางค่ายพรรคเพื่อไทยแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวก็ว่ากันไปว่ารวมไทยสร้างชาติคือปีคุณพีรพันธ์เนี่ย
ค่ะ
จะว่ายังไง
อืม
นะครับคุณผู้ชมครับแต่อีกหนึ่งปัจจัยที่จะลืมไม่ได้
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการชุมนุมทางการเมือง
อืม
อย่างกลุ่มใหญ่ที่เมื่อวานแถลงข่าวออกมาจะประชุมนุมกัน
ค่ะ
ยี่สิบแปด มิถุนายนคือวันเสาร์หน้า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อืม
นี่นะครับในเครือข่ายของต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็มีเครือข่ายเหมือนกัน
ค่ะ